ในยุคที่เงินเฟ้อขึ้นทุกปีนะครับต้นมีประสบการณ์ออกกำลังกายมาก็เกือบ8 ปีแล้วจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเนื้อหมูนะครับแบบไม่ติดมันอย่างสันในเนี่ยกิโลกรัมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยปาไปเกือบ 150 บาทแล้วหรือว่าจะเป็นกับข้าวนอกบ้านนะครับปกติเราซื้อสมัยนู้น 5 ปีที่แล้วก็อาจจะประมาณ 40 บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยกล่องละ 60 บาทเริ่มหายากแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่าการมีสุขภาพที่ดีแล้วก็การฟิตหุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะทั้งค่ากินเอ่ยค่าเข้าฟิตเนสนะครับค่าเดินทางหรือค่าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในคลิปนี้ต้นจะมาเล่าเทคนิคนะครับที่ต้นใช้เองส่วนตัวและสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายของเราได้จริงๆในการฟิตหุ่นหรือว่ามีสุขภาพที่ดีก็แล้วแต่และเทคนิคเหล่านี้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคต่างๆต้นอยากปรับความเชื่อผิดๆในบางเรื่องที่เพื่อนๆเข้าใจผิดกันมา 3 อย่างครับนั่นก็คืออย่างแรกสุขภาพดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะถ้าเรามีความรู้ที่มากพอเพื่อปกป้องตัวเองอย่างที่ 2 ของแพงไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะครับอย่างที่ 3 รู้จักหาตัวเลือกให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรา เทคนิคอย่างแรกเลยก็คือวางแผนเมนูรายสัปดาห์นะครับโจทย์ที่สำคัญสำหรับคนที่ออกกำลังกายฟิตหุ่นหรือว่าลดไขมันก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออาหารที่เรากินควรที่จะมี macronutrient นะครับหรือว่าสารอาหารหลักที่ให้พลังงานให้กับร่างกายค่อนข้างครบนะครับและแร่ธาตุกับวิตามินก็จำเป็นอีกเช่นเดียวกันนะครับต้นได้ทำตารางนะครับออกมาให้เรียบร้อยแล้วว่ามีสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุและวิตามินอะไรบ้างที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับแล้วก็หาได้ตามอาหารธรรมชาติทั่วไปครับดังนั้นในวันหยุดเนี่ยต้นจะวางแผนเมนูทำเอง 2-3 เมนูต่อวันนะครับและมีเมนูไก่ 1 เมนูและก็ซื้อกินอีก 1 เมนูต่อวันด้วยเนื้อหมูเอ๊ะทำไมต้องซื้อไก่กินเองแล้วทำไมต้องเอาเนื้อหมูไปซื้อกินนอกบ้านล่ะมันคือทริคที่ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้ประโยชน์จากเนื้อสัตว์อย่างแท้จริงครับอย่างแรกเลยก็คือเนื้อไก่เนี่ยราคาท้องตลาดค่อนข้างถูกที่สุดในบรรดาเนื้อสัตว์นะครับแถมยังได้รับครีเอทีนในสัดส่วนที่ค่อนข้างดีอีกด้วยใช่ครับครีเอทีนที่มือใหม่หัดออกกำลังกายบางคนเนี่ยไปซื้อเป็นผงกระปุกละ300ถึง 1,000 บาทนั่นแหละนะครับมันมีอยู่ในเนื้อไก่แล้วก็เนื้อสัตว์ตามธรรมชาติอยู่แล้วครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเป้าหมายต้องการเพาะกายนะครับหรือว่าจะไป body build เข้าประกวดอะไรก็แล้วแต่อยากแค่หุ่นดีกระชับกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยลำพังการกินครีเอทีนจากอาหารธรรมชาติเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงหุ่นของเพื่อนๆได้จริงนะครับเพราะว่าตัวต้นเองเนี่ยหุ่นจากอันนี้มาอันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าไม่เคยกินครีเอทีนที่เป็นผงเลยตลอดชีวิตครับส่วนเนื้อหมูที่เราไปซื้อนอกบ้านเนี่ยหากเพื่อนๆสังเกตราคาอาหารจานเดี่ยวทั่วไปจะมีลำดับขั้นราคาที่ไม่ได้แพงตามราคาเนื้อหมูสดในท้องตลาดจริงๆครับซึ่งต้นก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับเราลองไปดูตารางนี้กันแล้วเพื่อนๆจะเห็นช่องโหว่ของการประหยัดเงินได้อย่างแน่นอนครับ เช่นอาหารจานเดี่ยวที่เป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมูเนี่ยอย่างกะเพราจะมีราคาระดับที่ 1 กะเพรากุ้งจะแพงขึ้นมาเป็นระดับที่2นะครับและสุดท้ายกะเพราทะเลก็คือแพงที่สุดนั่นเองนะครับใครที่เป็นสุลต่านนะก็จัดกะเพราทะเลได้ทุกวันเลยนะครับเมื่อราคาอาหารจานเดียวสำหรับหมูเนี่ยมันเท่ากับไก่ทั้งที่ราคาเนื้อหมูสดในห้างเนี่ยค่อนข้างมีราคาที่แพงกว่าต้นก็เลยเลือกที่จะซื้ออาหารจานเดียวเป็นเนื้อหมู1มื้อต่อวันครับทั้งประหยัดงบประมาณเราได้เพิ่มแล้วก็ได้รับแร่ธาตุที่จำเป็นที่มีสูงกว่าเนื้อขาวค่อนข้างเยอะนั่นก็คือพวกธาตุเหล็กแล้วก็สังกะสีนั่นเองยกตัวอย่างสังกะสีเนี่ยผู้ใหญ่ควรได้รับ15มิลลิกรัมต่อวันซึ่งเนื้อแดงอย่างหมู200กรัมเนี่ยจะมีสังกะสีไปแล้วเกือบ4มิลลิกรัมนะครับพอรวมกับอาหารกลุ่มอื่นๆที่เรากินตลอดทั้งวันเนี่ยก็ช่วยให้เราได้รับซินถึงระดับพื้นฐานได้ง่ายยิ่งขึ้นแทนที่จะไปซื้อซินเป็นอาหารเสริมกระปุกกินนะครับก็ประหยัดตรงนี้ไปได้อีก1ส่วนเลยครับ ต่อมาที่โซนผักกันบ้างครับเป็นอีกกลุ่มอาหารที่มีแร่ธาตุแล้วก็ไฟเบอร์ที่สูงแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายต้นจะทำ1เมนูเหมือนกันทั้งหมด5กล่องคำถามก็คือทำไมต้องเป็น1เมนู5กล่องนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดเมนูเยอะจนเกินไปนะครับแล้วเวลาที่เราซื้อวัตถุดิบเข้ามาเนี่ยเราจะใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยทำให้มันเหลือนะครับและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะเสียและอยู่ในตู้เย็นเน่าไว้แบบนั้นแหละสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งไอ้สิ่งที่เราทิ้งอันนั้นคือเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกเมนูนะครับมา1เมนูแล้วต้นทำ5กล่องเนี่ยทำให้ต้นใช้วัตถุดิบที่เราซื้อมาเนี่ยได้อย่างครบแล้วก็หมดจริงๆครับ แต่ถ้าใครกำลังบอกว่าเอ้ยมันจะเบื่อหรือเปล่ากิน1เมนูตลอดทั้ง5วันนะครับถ้าคุณซื้อกะเพราเหมือนกันทุกวันใน1สัปดาห์ ต้นคิดว่าเราอาจจะต้องคิดเรื่องการทำอาหารเองใน1เมนู5กล่องใหม่แล้วนะครับ การเลือกผักเนี่ยก็ให้เราเลือกผักตามฤดูกาลนะครับคำถามก็คือใครมันจะไปตรัสรู้นะว่านี่ฤดูผักอะไรวิธีที่ง่ายมากๆเลยก็คือช่วงไหนผักอะไรแพงนั่นแหละครับไม่ใช่ฤดูของมันง่ายแค่นี้เลยครับในรอบนี้นะต้นก็เลือกเป็นดอกกระเจี๊ยบนะครับเมื่อก่อนต้นกินไม่เป็นแต่ว่าพอมันรู้ว่ามันมีกลูตาไทโอนที่มันมีประโยชน์ในเรื่องของผิวต้นก็ฝึกกินจนปัจจุบันก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บางคนที่ฝึกทำอาหารแรกๆเนอะบางทีเราเดินไปจะซื้อวัตถุดิบไปเจอผักนะครับอย่างเช่นบรอกโคลีบางทีเนี่ยป้ายราคาขึ้น100กว่าบาทเราก็เฮ้ย แพงอาหารสุขภาพแพงแล้วก็เลิกทำ meal prep หรือว่าเลิกทำอาหารกินเองไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาป้ายของตัวผักเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับตามฤดูกาลซึ่งดอกกระเจี๊ยบที่ต้นเลือกไปเนี่ยมันก็12 บาทเท่านั้นเองโห เก็บตังค์เน้นๆนะครับส่วนผลไม้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นเพราะว่าได้รับวิตามินค่อนข้างเยอะก็แนะนำให้เลือกเป็นผลไม้ไทยนะครับอย่างเช่นพวกแก้วมังกรหรือว่าจะเป็นแอปเปิลเงี้ยราคาก็ไม่ได้แรงมากเนอะแต่ถ้าเป็นผลไม้นอกอย่างบลูเบอร์รี่สดเนี่ยแบบนี้มันก็ราคาพุ่งไป200กว่าบาทเลยนะครับถ้าใครที่อยากกินจริงๆนะครับอย่างเช่นต้นเนี่ยก็จะใช้เทคนิคไปซื้อแบบ freeze เอาเนาะบางทีเราไปเจอ mixed berry หรือว่าจะเป็นตัวมันเบอรี่นะครับก็ มีวิตามินที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ถุงละ100แบ่งกินได้เป็น 10 ครั้งเลยครับ ต้นก็เอาอันนี้แหละนะครับไปทำกับมื้ออื่นอย่าง Scramble Oat ซึ่งเป็นมื้อที่เดี๋ยวต้นจะอธิบายในตอนหลังนะครับ ต่อมามาที่กลุ่มประหยัดเวลากันบ้างนะครับ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่มีเวลาเลยก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะครับ ต้นอยากจะบอกว่ามันมีอยู่ 2 เมนูที่ต้นเนี่ยทำทุกวันและใช้เวลาทำไม่ถึง 15 นาทีครับ ดังนั้นเนี่ยพอต้นได้เวลาคืนมาเท่ากับต้นประหยัดเงินตัวเองเพิ่มเติมด้วยครับทำไมประหยัดเวลาถึงช่วยให้เราประหยัดเงินได้ล่ะ เพราะหากเพื่อนๆไม่ทำอาหารเองเลย แล้วต้องเดินทางไปทำงานเป็นชั่วโมงอีกนะครับ เรามักจะตกม้าตายด้วยการซื้ออาหารคลีนที่เป็นกล่องกิน บางครั้งเนี่ยสัดส่วนอาหารดีๆ กล่องใหญ่ๆเนี่ยราคาก็ปาไป100กว่าบาทต่อมื้อเลยครับ ถ้ากินวันละมื้อนะครับต่อเดือนก็ตกประมาณ 3,000 บาท อันนี้เงินเดือนเราก็หายไปเยอะแน่นอนครับ ต้นจึงเลือกเมนูอื่นๆ ที่วางแผนเป็นเมนูที่ใช้เวลาเตรียมน้อย นั่นก็คือกลุ่มแซนด์วิชแล้วก็กลุ่มโอ๊ตครับ กลุ่มโอ๊ตเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายแบบเนาะอย่างเช่น oatmeal นะครับหรือว่าจะเป็น scrambled oat แต่ส่วนตัวเนี่ยต้นชอบ scrambled oat ที่สุดนะครับเพราะว่าต้นได้ผสมไข่เข้าไปด้วยทำให้เราได้รับทั้งโปรตีนนะครับแล้วก็วิตามิน B แถมยังใช้เวลาในการเตรียมเนี่ยไม่ถึง 10 นาทีอีกด้วยครับ กลุ่มแซนด์วิชต้นก็จะกินสลับกันนะครับ กลุ่มที่เร็วที่สุดก็มักจะเป็นปลาทูน่ากระป๋องเนาะหรือบางครั้งหากเบื่อก็ใช้เป็นไข่แฮมก็ได้ หรือจะเป็นสลัดไข่ต้มได้เหมือนกันครับ เมนูที่ต้นพูดมานะครับ หากเตรียมการตามเสน่ห์ของอาหารแต่ละแบบเนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้ดีมากๆ เช่นทูน่าแซนด์วิชเนี่ยก็เร็วที่สุดอยู่แล้ว เพราะเป็นอาหารปรุงสุกนะครับ แฮมไข่ก็อาจจะใช้เวลาเจียวแล้วก็อุ่นแฮมไม่ถึง 5 นาที สลัดไข่ต้มเนี่ยเราอาจจะต้มไข่ต้มรอไว้หลาย ๆ ฟองใน 1 ครั้งก็ได้ เพราะว่าไข่ต้มก็เป็นกลุ่มอาหารที่เก็บในตู้เย็นได้หลายวันเลยนะครับ ใน 1 สัปดาห์ต้นก็จะใช้เวลา 1 วันในการเตรียมเมนูผัดเนี่ย5มื้อนะครับ และทุกเช้านะครับต้นก็จะตื่นนอนเพื่อใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีในวันธรรมดาที่ไปทำงาน ในการทำ2มื้อสำหรับแซนด์วิชแล้วก็ scrambled oat ครับ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการเลือกวัตถุดิบของต้นจะสังเกตเห็นว่านะครับมีเมนูที่ต้นทำ meal prep นะครับเอง 1 มื้อนะครับมีที่ทำเองทุกวันอีก 2 มื้อนะครับแล้วก็มีซื้อกิน อีก 1 มื้อ และโดยรวมแล้วนะครับมันช่วยลดความเบื่อของต้นตรงที่ มื้อที่ซื้อเนี่ยก็เราสามารถกินหลากหลายขึ้นได้นะครับมื้อที่เบื่ออะไรงี้ก็ช่างมันนะครับส่วนมื้อแซนด์วิชและ Scrambled Oat เนี่ยอันนี้เป็นมื้อโปรดของต้นเลยที่ค่อนข้างมีความชอบพิเศษ แล้วก็สามารถกินได้ทุกวันเลยทีเดียวนะครับแค่เปลี่ยนไส้หรือว่าเปลี่ยนแบบอะไรต่างๆ นานานะก็ ช่วยให้ต้นประหยัดทั้ง budget นะครับแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนอีกด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ TLLK Membership นะครับอัปเดตโปรแกรมแบบ Functional เข้ามาแล้วนะครับเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่พัฒนาทั้งความแข็งแรง และความสมดุลของกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังช่วยฝึกความคงตัวของข้อต่อ แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพไปในตัว ใช้เวลาต่อวันนะครับแค่ 60-90 นาทีเท่านั้น มือใหม่แค่ไหนก็สามารถเริ่มได้เพราะโปรแกรมมีการจัดเลเวลให้ฝึกตามแบบไม่ต้องคิดเองแถมฟรี Ebook สำหรับการจัดตารางและเทคนิคการดูแลสารอาหารเบื้องต้นที่ใครๆก็สามารถเริ่มได้ มีเรื่องราวความสำเร็จของเพื่อนๆมากกว่า 1,000 คน สมัครได้ทั้งเวอร์ชันคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ต่อมาในส่วนของการออกกำลังกายกันครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าค่าเข้าฟิตเนสกินเงินเราไปเท่าไหร่ต่อปีนะครับ จากที่ต้น research แล้วก็สำรวจค่าเข้าฟิตเนส 5 ปีย้อนหลังเนี่ยก็มีแนวโน้มราคาที่สูงขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันอาจจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน ถ้านับรวม 1 ปีก็ถือว่ากินค่าใช้จ่ายของเราไปไม่น้อยเลยนะครับ โดยส่วนตัวต้นเป็นคนที่ไม่ได้anti การเข้าฟิตเนสนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าใครที่ชอบ weight training เราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าฟิตเนสจริง ๆ หรือใครที่ไม่ได้มีความรู้ออกกำลังกายมากนะครับ แล้วรู้สึกสบายใจที่จะมี personal trainer คอยดูท่าให้ในระหว่างที่เราเล่น แบบนี้การซื้อคอร์ส personal trainer ก็ยังเป็นที่ตอบโจทย์เราอยู่นะครับ แต่หากเพื่อนๆนะครับต้องการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดงบประมาณของเราเพิ่มเติมด้วยนะครับ บางทีการเล่น บอดี้เวท หรือว่า calisthenics เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ด้วยความที่เราสามารถเข้าถึงกีฬานี้ได้ง่ายนะครับ อยู่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไหน อีกทั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณที่มันเยอะมากนะครับ อาจจะลงทุนครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปีมากๆแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น parallel bar นะครับหรือว่าบาร์คู่ในแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็สามารถฝึกได้ทั้งกลุ่มกล้ามเนื้อด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังอีกด้วยครับ ซึ่งสำหรับต้นเองสมัยก่อนเนี่ยก็มีบาร์คู่แล้วก็บาร์โหน1ตัวนะครับ เก็บเงินก้อนแรกจากงานประจำแล้วก็ลงทุนเลยแบบไม่ลังเลนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงกีฬานี้ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ประหยัดเวลาเดินทางของเราไปเยอะพอสมควรเลยครับ หรือหากใครที่ยังไม่อยากลงทุนนะครับ เพราะว่ากลัวซื้ออุปกรณ์แล้วมาวางไว้ไม่ได้เล่นเลยหลาย ๆ ปีนะครับ ตอนนี้ต้นได้ทำ playlist แบบแจกฟรีแล้วก็ follow along แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ สามารถเล่นตามได้เลยนะครับใน playlist 40-50 minute นะครับ ก็ทำไว้ค่อยๆ อัปโหลดจะมีทั้งหมด3 week ด้วยกันนะครับ เป็นโปรแกรมที่ต้นทำขึ้นมาพิเศษให้เลยสำหรับใครที่อยากลองเล่น calisthenics แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนั่นเองนะครับ ต้นหวังว่าตัว playlist นี้จะเปลี่ยนแปลงไอเดียนะครับในการออกกำลังกาย หรือว่าช่วยให้เพื่อนๆสามารถเข้าถึงการออกกำลังกายได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ต้นใช้เกี่ยวกับเทคนิคตัวต้นเองนะครับที่ทำให้ ต้นจากหุ่นแบบนี้มาหุ่นแบบนี้ได้นะครับโดยที่งบประมาณในการกินของต้นเนี่ยไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นเยอะนะถ้าเทียบกับ 4-5 ปีที่แล้วคือมันก็เพิ่มขึ้นบ้างแหละแต่ว่าไม่ได้เพิ่มเวอร์แล้วกันนะครับแล้วก็ทำให้เรายังคงสามารถเก็บเงินได้อยู่นะครับสามารถอยู่กับกีฬาที่เราชอบได้อยู่แล้วก็อยู่กับหุ่นที่เราอยากจะ maintain มันไปจนอายุแบบ 50-60 ได้เลยนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ตอบปัญหาใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าการฟิตหุ่นในยุคนี้มันยากเหลือเกินอาหารสุขภาพมันแพงเหลือเกินนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับที่คิดแบบนี้อยู่ด้วยแล้วกันนะครับชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ด้วยอยากให้ต้นทำทริคแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผู้ทำมืออะไรเนี่ย กอดอกทำไม